ทุกวันนี้โลกกำลังเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ทั้งเรื่องสังคม เศรษฐกิจ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม แล้วคำถามคือเราจะออกแบบชีวิตและปรับตัวอย่างไรในโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และนี่ก็คือสารตั้งต้นของงาน WOW Festival 2025 อัศจรรย์เมืองน่าอยู่ครับ ซึ่งงานในปีนี้มาในธีมเมืองดีคนมีพลัง Healthy City Empower People ครับ ซึ่งในปีนี้ Dsign Something นะครับก็ได้ร่วมเป็นหนึ่งในผู้จัดงานฟอรัม Design Life is More ออกแบบเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จากการศึกษาสังคมไทยในทุกมิตินะครับ เราได้พบ 3 หัวข้อหลักที่จะช่วยให้คนไทยออกแบบชีวิตได้ดีขึ้น Age Inclusive Design การออกแบบเพื่อตอบโจทย์วัยเกษียณยุคใหม่ เราจะไปตอบโจทย์เรื่องนี้กันอย่างเท่าเทียม Form Follow Available Design ครับ การออกแบบพร้อมปรับขยับคล่อง เพื่อคนทำงานวัยสร้างตัวที่เอาแน่เอานอนกับโลกไม่ได้ Decarbonize Design การออกแบบลดรักโลก เพื่อคนรุ่นใหม่ที่ไม่อยากเห็นโลกแย่ไปกว่านี้ และช่วยให้สิ่งแวดล้อมกลับมามีสภาพที่ดีขึ้นในสังคมเมือง แล้วคำตอบของเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไร เตรียมพบกับ speaker ชั้นนำของประเทศไทยที่จะมาให้ความรู้และแรงบันดาลใจกับคุณ รวมถึง Space Showcase ในสวนที่จะชวนทุกคนมาแสดงความคิดเห็นเรื่องการออกแบบที่ดี ตอบโจทย์ชีวิตที่ยั่งยืน กด save คลิปนี้ไว้นะครับ แล้วมาพบกันที่ Dsign Something Forum วันที่ 12 มกราคม 2025 ที่สวนป่าเบญจกิติ เพราะว่า